ให้อาหารช้างกัน ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าว้าย <laughs> เอ้ยน่ารักอ่ะ อ่ะเลงเลงลูกอ่ะเลง 1 2 3โอ้ยโดนด้วยเย้เยี่ยม
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์
หนึ่งเซตนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ไปให้อาหารช้างดีกว่าไปเหยียบนี้เว็บ จะแจกให้
ได้เลยนะครับจ้าป้อนช้างได้เลย แล้วก็มีแพะด้วยนะครับด้านหลัง ป้อนได้ถ่ายรูปได้เลยนะครับ
NongBook ให้อ้อยอ่ะ บุ๊กไป ให้อาหารช้างกันเอาให้ช้างลูก ให้พี่ช้างเร็ว เอายื่นให้เขาสิ เอาอ้อยให้ ยื่นให้พี่ช้าง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา เอาเว็บเอาอ้อยให้ มีหูมีตาหางยาวช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าเอาเว็บเอาให้มันสิ เอาพีเตอร์ให้เด้อ อันไหนดีเอาไหนดี หมดแล้วเอาพีเตอร์ให้เด้อ ขอบคุณครับบ๊ายบาย ให้อาหารกระต่ายแล้ว น่ารักอ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลง หยำหยำหยำ ว้าย <laughs> เอาให้มันสิลูก เอายื่นเข้าไปสิมันไม่ถึง เอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักไหมครับ เอาให้มันหน่อย ยื่นไปลูกหัวมันออกไม่ได้เอายื่นเข้าไป อันนี้ <laughs> เอ้ยน่ารักอ่ะกระต่ายเยอะเลย ขอบคุณนะบุ๊กฉันชอบมากๆเลยอ่ะ อ้าวเธอแย่งฉัน อ่ะให้มัน โอ้ยอร่อยเอ้ยแย่งกันละแย่งกันเอ้ย แย่งกันแล้วบุ๊ก เอ้ยเอ้ยเอ้ยแย่งกันละแย่งกันละแย่งกันละกระต่ายกระต่ายบิง เลบิด บ้านกระต่าย มาเลยครับ
หนึ่งเกมได้5ลูกนะครับ
ค่ะอาเวฟ
ต้องยิงล้มนะครับถือว่านับหนึ่งนะครับ
น้องกับเว็บ จับตรงนี้ เดี๋ยวแม่ดึงเนี่ย เดี๋ยวแม่ชักปืน อ่ะเล็งเล็งลูกอ่ะเล็ง one two เล็งสิบุ๊กเล็ง1 2 3โอ้ยโดนด้วยเย้เยี่ยมบุ๊กยิงกระต่าย น้องยิงกระต่ายโดนน่ะเริ่มตาบุ๊กละ ยิงกระต่ายไปแล้ว1 2เดี๋ยวเล็งก่อนเอาตัวไหน ตัวนี้1 2 3 1 2 3โอ้ยไม่โดน ยิงอีกไหมครับ ตาพีเตอร์แล้วป่าน้องไว้ยิง พีเตอร์มายิง มาพี่เอฟมายิง ยิงให้หมดเลย3 รอบ ยิงแข่งกันสิ ใครจะแม่นกว่ากันน้องยิงล้ม1 ตัว
การลงปืนอะไรของแก
เล็งยิงเลย ไม่โดนไม่โดนเล็ง พี่แม่บอกว่าให้เล็งอย่างเงี้ย เล็งอย่างเงี้ยโอ้พีเตอร์ล้มไป2 ตัวแล้ว อ้าวยิง เล็งนานโอ้ยเกือบโดนยิง เกมสุดท้าย ไป เวฟ2 ลูกพีเตอร์2เล็งดีๆเล็ง โอ้พีเตอร์แม่นน่ะโอ้โห เล็ง one two ไม่โดนอีกลูกหนึ่ง ไม่โดนน้องไปไหนเดินไปดูสิ มีปลาลูกโป่งด้วยแต่เราไม่ปลาเพราะเรายิงปืนไปแล้ว ให้นมวัวดีกว่าไปแม่ไปซื้อนมวัวแล้ว ให้นมกินนมมัมมัม อร่อยอ่ะปล่อยนะฉันจะให้ลูกวัวกิน เอ้ย เอ้ยอย่าดึงสิ เอ้ยอย่าดึงดิเอ้ยแย่งกันนะบุ๊กลูกวัวไม่ได้มัมเลย บุ๊กเร็ว เจ้าแกะกินเด้อมัมมัมให้หลายๆตัวเลย เนี่ยตัวนี้ มัมมัมมัม มัมมัม บุ๊กให้มันดู ให้มันขอบคุณนะบุ๊กอร่อยมากเลย อ่ะ มัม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  ให้ตัวนี้ยังไม่มัมเลย อ่ะบุ๊กอ่ะ ให้ตัวไหน เนี่ยตัวนี้มันหิวแล้ว ให้แกะน้อย
น้อย
แกะน้อยน่ารักอ่ะ ให้แกะน้อยอ้ำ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 อะไรอ่ะอ้า อย่าแย่งกัน เดี๋ยวฉันให้กินทุกตัวแหละ อ่ะเอาไปมาอย่ากินมือฉันนะอ่ะบุ๊กอ่ะ พี่เวฟให้หมดหรือยัง อ่ะ อ่ะน้องเร็ว แบะ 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 อ่ะมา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  เอาไปเลยเอาไปเลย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 เอาไปเลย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 เอามันยำยำยำไป เราไปเล่นสนามเด็กกันไป ไปเลยพี่เวฟปีนดูสิ น้องปีนไหม แล้วน้องจะขึ้นตรงนู้น ไงไปขึ้นบันไดจิ๊บ จิ๊บ บ้านต้นไม้จิ๊บ จิ๊บ ไปข้ามสะพานเร็ว พี่เวฟตามมาเร็ว พี่เวฟขึ้นมา ดื้อๆอ่ะไปเลยข้ามไวๆวิ่ง โอ้ยมันเสียวไหมเนี่ยขาดไหมเนี่ยแม่อ้วนเนี่ย มันจะตกไหมเนี่ยบุ๊กอ้วนเนี่ยบุ๊กอ้วนเนี่ย โอ้ยเข้าบ้านละ ไป นี่ไงฉันอยู่ในบ้านไป ไปต่อ อุ้ยไปเลย มา ว้าว เก่งจังเลยว้าวพี่เวฟลงมาแล้ว ตาพี่เวฟแล้ว โอ้ยเอามือขึ้นลูกเอ้ยอ่ะขึ้น บุ๊กมาโหนนี่บุ๊กมาโหนเนี่ยลงมาเนี่ย แล้วแม่จะช่วย
แม่ช่วยเหรอ
อาโหนอาโหน จับนะเดี๋ยวแม่จะปล่อยอ่ะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แม่จับ
อ่ะตกหรือยัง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  อ่ะตกหรือยัง จับ ตกหรือยังตกหรือยัง เออสูง